สวัสดีค่ะ เว็บไซต์ bnctooling dot com นะคะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้า Taper Gauge ยี่ห้อ SHINWA รุ่น เจ็ดร้อย เอ นะคะ รุ่น เจ็ดร้อย เอ นี้ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ ส่วนความละเอียดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ การใช้งานตัวนี้นะคะ ก็จะใช้งานโดยการวัดร่องค่ะ ร่องของชิ้นงานนะคะ เราจะยกตัวอย่างเช่น การวัดร่องของช้อนส้อมตัวนี้นะคะ เราจะเสียบ Taper Gauge ลงไป แล้วก็จะอ่านค่าที่สเกลนะคะ ตัวนี้จะอ่านค่าได้ที่ สอง มิลลิเมตรนะคะ นี่นะคะ Taper Gauge จะมีให้เลือกด้วยกัน ห้า ไซส์นะคะ เจ็ดร้อย เอ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ส่วน เจ็ดร้อย บี จะอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิเมตรค่ะ เจ็ดร้อย ซี จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เจ็ดร้อย ดี จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ มิลลิเมตรค่ะ และ เจ็ดร้อย เอส จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ จะแตกต่างกันออกไปโดยที่ตัวนี้ เจ็ดร้อย เอส จะมีไม้บรรทัดอยู่ด้วยค่ะ การใช้งานก็เหมือนกันเลยค่ะ ใช้งานเหมือนกันวัดร่อง อ่านค่าได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ BNC Tooling นะคะ ขอบพระคุณค่ะ